สวัสดีค่ะ
นี่คือเงา นี่แหละเงา นี่คือความจริงที่ได้เจอ เจ็บปวดทรมานลึกลงข้างในใจ เคยรู้สึกไหม เวลาไม่มีใครแล้วจะมองไปทางไหน ไม่มีใครให้พูดจา ไม่มีเลยสักคน จะหันมามองและเข้าใจ คนนี้ที่ อะไร นี่คือความจริงที่ได้เจอ เจ็บปวดทรมานลึกลงข้างในใจ แสงจันทร์เริ่มสลัว หัวใจเริ่มสลาย เขาไปอยู่ที่ไหน เห็นไหมฉันเจอขาฉันเหงา เขาไปอยู่ที่ไหน เห็นไหมฉันเจอขาฉันเหงา
คืนนี้ เธออยู่แห่งหนใด อีกกี่คืนไม่รู้ ที่ยังคงต้องฝัน เฝ้ารอไปอย่างนี้
แต่ชาวมาลีดึกๆตอนนี้ฉันก็ได้นาน ก็ยังไม่ ใครต่อใคร แต่ชาวมาลียิ่งลึกยิ่งยากยิ่งนานยิ่งใหญ่จนผมไม่รู้อะไรว่าเธอไปไหน
ตอนเช้าก็เอากระเป๋าสะพายบนบ่า
ที่ตามดอกไม้ว่าหายไปไหน
ก็อยู่ดีๆก็ไปซะแล้วก็ไปไม่ได้
อย่างนี้แล้วทำไมถึงไปไม่ลาสักคำ
คิดถึงเธอแทบใจจะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอ คนเดียว
อยากกลับคืนวันให้เป็นดังเก่า อยากกลับคืนวันให้เป็นเหมือนเดิม ก็ฉันคิดถึงเธอคิดเธอ ไม่รู้ว่าจะทำเช่นไร ก็ฉันคิดถึงเธอคิดเธอ แล้วเธอจะรู้บ้างไหม ก็ฉันคิดถึงเธอคิดเธอ ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร ก็ฉันคิดถึงเธอคิดเธอ แล้วเธอจะรู้บ้างไหม
จะทำไงกับความคิดถึง
ในใจฉันมีแต่เธอ
คิดถึงเธอแทบใจจะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที
อยากจะพบเธอ คนเดียวคิดถึงเธอแทบใจ จะขาด อยากให้เธอกลับมา อยากให้กลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอ คนเดียว อยากจะพบเธอ
แล้วก็คอนเสิร์ตนี้จะเป็นโชว์แรกของปีหน้า เราก็คิดกันว่าเราจะทำอะไรกันดี เพราะว่าเอ-ไทม์
ครับ
โชว์บิส เนี่ยทำคอนเสิร์ตทำโชว์มา สารพัดสารพันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรล่ะร็อกก็แล้ว
ลูกทุ่งก็แล้วพ็อปก็มีพอเลือกมาได้หกท่านปุ๊บการจับคู่ล่ะมันยากไหมครับนายใครคู่ใครอะไรยังไงอะไรแบบนี้
พ็อปแล้วกล่อมกรุงก็แล้วค่ะ ดูไม่ยากนะ
ใช่ไหมฮะ
ดูเขาก็ลงตัวกันอยู่แต่ว่าในโชว์จริงๆ
ครับ
อย่าคิดนะคะว่าจะเห็นแค่เป็นแบบคู่ๆกันแบบนี้เฉยๆ
อุ้ยตาย
มันเป็นหมู่ด้วย
มีหมู่ด้วย
ไอ้พวกนี้มันไม่มีหรอก ไม่มีมิตรแท้ไม่มีศัตรูถาวร
ฉันสามารถพลิกแพลงตัวเองอยู่ทีมคนอื่นได้ตลอดเวลา
โถ
นะครับ
ครับก็ ยังคงรักต่อไปเนี่ยคือด้วยความที่ คือ ต้องบอกว่าพี่แก้มเป็นคนที่แบบ ไม่มีอะไรที่ไม่ดีเลย
พูดดีมาก
แล้วที่ดีล่ะครับ
นะฮะ ที่ดีก็มีน้อยครับผม
การ
พี่แก้มผมพูดเล่น
นี่ Stage Fighter หรือ Stage Lover ฮะเนี่ย
ครับ
พอเมื่อกี้ ตอนที่มีการร้องเพลงคู่กันแก้มอยู่บนเวทีกันเดินมาอย่างกับเจ้าบ่าวเดินมาหาเจ้าสาวนะ สายตาเธอสองคนน่ะ
มันเป็น blocking
มันเนื้อเพลงพี่เราต้องอิงตามเพลง
มันเกินเลย
ครับผม
ไม่
สรุปจะรักกันหรือสู้กันลูก
มันเป็น blocking สู้ค่ะ
สู้ครับสู้ครับ
ไม่จริงๆเราต้องบอกว่าเราทั้งสองคนมาจากเวทีเดียวกัน แล้วก็สนิทกันมาก
ครับ
ก็จะบอกว่าเราไม่รู้จะสู้เรื่องอะไรจริงๆสำหรับแก้มเพราะแก้มเป็นผู้หญิงที่บอบบางแล้วก็
ใช่เปล่า
น่า
บอบบาง
พี่เชื่อนะดูจากรูปร่างแก้มแก้มก็บอกบางจริงๆ
ใช่ค่ะพี่อ๋องเพราะฉะนั้น
จ้ะ
แก้มจะสนิทกับกันเพราะฉะนั้นแก้มจะรู้เรื่องกันเยอะมาก
เอาแล้ว
ถ้ากันทำอะไรแบบว่าพี่หรืออะไรอย่างนี้พี่ก็ดี
ผมไม่กล้าว่าพี่แก้มหมดแล้วครับพี่แก้มไม่มีอะไรที่น่าว่าเลยนะครับคือพี่แก้มดีทุกอย่างหุ่นเหินสีผิวทุกอย่างดีอยู่แล้ว ผมจะไปกล้าว่าอะไรพี่แก้ม
กันบางครั้งเราต้องการความจริงใจบนเวทีนี้เหมือนกัน
ครับผม แต่เขาสวยขึ้นมาล่ะ
สวยขึ้น
ตั้งแต่เวทีเดอะสตาร์ปีอะไรนะ
ปีสี่ค่ะ
ปีสี่เมื่อก่อนปีสี่เป็นยังไง
ก็สวยแบบนี้
ผมหยิกหยิกจำได้ไหมฮะ
เออ เอาแบบจริง
ละเอียดมาก
ๆ หรือว่าเอาแบบตามสคริปต์นะครับ
เอาแล้วแต่พี่เลย
คือหลาย ๆ ท่านก็รู้อยู่แล้วเบนคิมก็เจอกันบ่อยอะครับแต่ว่าความรู้สึกเราเอาโดยเนื้อแท้แล้วก็ได้เจอกับนักร้องสมัยโบราณ
ครับ
ก็ ช่วย ๆ ประคองกันไปแล้วกัน
อ๋อ
ครับ
เพราะไม่รู้ว่าท่านจะไหวหรือเปล่าอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับเมื่อสักครู่นี้ยังเมื่อตอนกลางเพลงเห็นไหมที่ยื่นหน้ามาหากัน
จ้ะ
ไม่ใช่อะไรท่อนต่อไปร้องอะไรวะเบน
อ๋อเหรอ
นี่นะ
จริงๆ อยู่ดีๆก็ลืมได้สามารถอ่ะก็เป็นนักร้องแบบแต่ละกี้ว่าอะไรนะนักร้องยุคโบราณ
ลืมอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
ใช่ปะคะเราก็ได้ขึ้นมาไฟท์กับนักร้องในร่างกระเทยโบราณ
เออ
เคลียร์นี่สำหรับคอนเสิร์ตนี้พี่คิมเตรียมตัวดีนะฮะ
ครับ
ทานไอ้นี่ด้วยอะไรนะน้ำมันตับปลาหรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวจำเนื้อไม่ได้
ต้องการโอเมก้า 3 ในการเยียวยาสมองนี่แหละครับพี่คิม
หมอบอกว่าอย่ากินทีละเม็ดเพราะว่าร่างกายไม่ค่อยดูดซับอะไรทั้งนั้นให้เปิดกระโหลกแล้วเทไปทั้งขวด รู้สึกดี
ขยายความเพิ่มเติมหน่อยพี่
ก็รู้สึกดี แต่ <laughs> ขอบอกก่อนว่าจริงๆเราสองคนเนี่ยไม่คิดว่าจะคือด้วยความการร้องขึ้นเสียงสูงแล้วก็จะขึ้นเสียงสูงในระดับเดียวกัน
ครับ
ครับ
ไม่มีใครข่มใครแต่ว่าถ้า
นี่ยังไม่ข่มอีกเหรอ
แต่ถ้าข่มจริงๆขอเล่าข้างหลังอีนี่ขึ้นก่อน
ไม่มีเสียงเลย
เออ
นี่อีนี้ ตอนเช้าพี่แอมดังแล้วไม่มีเสียงเลยแล้วประโยคแรกที่แกร้องออกมาคืออะไร
ทำใจอยู่นานแล้วนะ
เออ
และเป็นคือประโยคแรกที่มันร้องเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ประโยคแรกที่มึงพูดคืออะไรคะคุณ
อีสัตว์ไหนบอกไม่มีเสียง
อ่ะเห็นไหมว่าเขาก็มีการสับขาหลอกกันเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดถึงคู่สุดท้ายกันบ้างนางพญาดอกไม้เหล็กอย่างพี่แอมและเสียงพิฆาต100 โลคุณป๊อปครับ
คุณแม่
ครับ
ขอบคุณลูก
ถามพี่แอมก่อนรู้สึกยังไงบ้างครับได้มาเจอกันบนเวทีนี้
คือที่จริงแล้วต้องบอกก่อนเลยว่าป๊อปเนี่ยมันเป็นหนึ่งในลูกรัก
ครับ
นะคะเพราะว่าตั้งแต่สมัยเราทำ
ครับ
First Stage Show กันเนาะป๊อปก็มาประกวดด้วยตอนนั้นแล้วเราชอบมากชอบโอ้ยเด็กคนนี้ร้องเพลงแบบถูกใจมาก
ครับครับ เออ
ก็เชียร์อะไรเงี้ยก็ทีมงานก็ยังบอกแล้วพี่แอมช่วยเก็บกริยาหน่อยเพราะว่า
เออ
จะออกนอกหน้าดูไม่ยุติธรรมไป
ครับครับ
นะคะ
First Date First Date ที่เป็นรายการที่ประกวดร้องเพลงที่พี่แอมเป็นพิธีกรค่ะ
ครับ ครับ
ครับ
ใช่
แล้วพี่แอมเป็นพิธีกรรายการไหนเจ๊งหมดเลย
ขอบคุณค่ะนายค่ะขอบคุณค่ะ ก็แต่ไม่นึกเลยไงว่าวันนี้เราจะได้มาร้องเพลง
คู่กัน
คู่กันแล้วอะไรเงี้ยซึ่งก็มีความสุขมากๆเพราะว่า
ครับ ก็ถือว่าตัดสายสะดือมา
คือถ้าสมมติว่า ถ้าคู่กับน้องกันอย่างเงี้ย
ครับ
คิดดูสิพี่ก็จะดูเป็นคอนเสิร์ตแม่และเด็กเกินไป
คืออย่างพี่แอมเนี่ยเราได้เจอตั้งแต่ผมยังไม่เป็นนักร้อง
ครับ
จนตอนนี้เป็น นักร้องแล้วเป็นเบาหวานความดันเป็นอะไรทุกอย่างครบแล้ว
ตอนนี้เป็นเรื้อรังแล้ว
ขอให้หยุดแค่เป็นนักร้องก่อน
เป็นนักร้อง
นะครับเรายังอยากฟังพี่ร้องเพลง
หลังจากนั้นเนี่ยพอได้มีโอกาสเจอพี่แอมแล้วก็คือเราเจอตั้งแต่เขาแบบ สุดยอด
ครับ
เป็นสุดยอดดีว่าของเมืองไทย
ซึ่งตอนนี้สุดยอดกว่าเดิม
มึงหมายความว่าตอนนี้เป็นยังไงเหรอ
ตอนนี้เป็นดีว่าส
เออต่อจ้ะ
เอาแค่ว่าเจอกับพี่แอมแล้วก็มีความสุขแล้วก็
จ้ะ
คือวันนี้แทงอะไรพี่แอมเยอะไม่ได้พี่แอมกำลังบาดเจ็บอยู่
เออ
แต่เตรียมไว้แทงบนเวทีนี้เยอะเลย
คือ
เออ
อ๋อวันนั้นน่ะตีนกูหายแล้วตีน
อ๋อ ขอโทษครับคุณแม่ครับ
ฟาดปากเลยนะอุ้ยขออภัยค่ะ
โอ้โห
เออ
คิดดังไปหน่อย
ค่ะก็คงสั้นๆนะคะว่าไม่อยากให้พลาดเลยจริงๆมันก็คงเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้มาสนุกกันนะคะแค่แถลงข่าวก็ยังสนุกขนาดนี้วันจริงจะสนุกขนาดไหนแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือย้ำจริงๆนะคะว่าไม่ว่าคุณเบน ชลาทิศแกจะต้องหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวขนาดไหนแต่เราก็ยืนยันว่าเราไม่มีการเพิ่มรอบนะคะเพราะว่ามันจะมีนักร้องบางคนนะคะที่อาจจะยืนไม่ได้ครบทุกรอบเพิ่มไม่ไหว
ก็ไม่ต้องเดาว่าเป็นใครเนาะ
เนาะมัน
คือแบบพี่คะมันมีแบบ best before อะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนกับ
คือบนเวทีนี้มันก็มีต่างเจนกันนะคะซึ่งพี่ก็ไม่อยากให้มันเกิดความเหลื่อมล้ำว่าบางคนไปต่อไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
แต่แอมดีใจนะ
ก็คิดว่าสองรอบน่าจะพอ
แอมดีใจนะที่มีคิมด้วยเพราะว่าเวลา
คุณพี่คะ
รู้สึกมีอยู่เป็นเพื่อนกัน
คุณพี่คะ น้องไม่เกี่ยวตะกี้นี้พี่ฉอดบอกว่าถ้าไปต่อไม่ไหว คุณพี่น่าจะไปสู่สุคติเลยอย่าพาน้องไปด้วย
คุณพี่ คือ
คุณพี่อย่าพาน้องไป
เอ-ไทม์ โชว์บิสขอขอบคุณ